รวมกรีฑาชนะเลิศประเภทลมกรดความเร็ว นะทางตรงกรีฑา ชนะเลิศได้แก่นักกรีฑาจากโรงเรียน ตรงไหนดี ประโคนชัยวิทยา วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ประเภทกรีฑา นักเรียนจะต้องวิ่งขึ้นรถลงรถ มีทักษะในการวิ่ง ถ้วยรวมกรีฑา รองชนะเลิศถ้วยรวมกรีฑา ได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย นี่ก็เร็วเหมือนกัน แต่คนภาคกลางมาพูดรอเรือไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ เป็นเรื่องเลยนะ แต่ความเร็วไม่แพ้ แต่ทางวิทยาได้เยอะกว่าเล็กน้อย ไม่ต้องพลาด ถ้วยรวมกีฬาชนะเลิศ ได้แก่โรงเรียน ประโคนชัยวิทยา เด็กช่างบอกว่าตะโกนดังๆหน่อย ได้เหรียญทองเยอะ รองชนะเลิศถ้วยรวมกีฬา ได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย พลังสายฟ้าฟาด ผู้เชียร์ยังไงเนี่ย เชียร์แบบก็เรียกว่ากระหน่ำเต็มที่ได้แก่กองเชียร์จากโรงเรียนบ้านศรีถาวร เรามารับรางวัลด้วยถ้วยรางวัลนี่นะเชียร์แบบ ทีมขาด แพงด้วยนะหาซื้อยาก รับถ้วย กองเชียร์พลังสายฟ้าฟาด เชียร์แบบหนักแน่น ดุดัน นะ ชนะเลิศดาวเด่นเชียร์สุดพลัง โอ้รางวัลนี้น่าสนใจ นะดาวเด่นเชียร์สุดพลังได้แก่โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ สวยงาม ชนะเลิศ นี่ ไม่ธรรมดา ดูกองเชียร์ตัวน้อยน่ารักดูครับดู เนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอย่าไปจัดกีฬาบ่อยดูเอา ความสนุกสนานความน่ารักของลูกหลานนักเรียนของเรา นะ ท่านผู้บริการกัลยาประสิทธิ์ ตัวเรียนที่สอง ไม่ธรรมดา คุณครูหรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆดูแบบได้นะครับ เราคุยกันแล้วไม่หวงลิขสิทธิ์ สวยงามครับสวยงาม ชนะเลิศ ถ้วยรางวัลที่3พลังเสียงเชียร์แห่งปี เห็นไหมตะโกนดังเหมือนกัน แต่ดังไม่เหมือนชาวบ้านเขา ดังมากกว่าเขาก็เลยมีถ้วยรางวัลพลังเสียงเชียร์แห่งปีได้แก่กองเชียร์จากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย โอ้ สงสัยอยู่ใกล้กองอำนวยการ กรรมการ เนี่ย ดูป้ายให้สวยๆยิ้มด้วยรับรางวัลจากท่านประธาน เนี่ย ประธานเริ่มยิ้มได้แล้วครับรางวัลใกล้จะหมดแล้ว ถ้วยรางวัลที่4ชนะเลิศ ทีมเวิร์คขั้นเทพ ถ้วยนี้น่าสนใจ มันเป็นพลังความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน ทั้งกองเชียร์ทั้งคุณครู ได้แก่โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ตั้งแต่พิธีเปิดแล้วปีนี้สวยงาม ทีมเวิร์คขั้นเทพ ผู้บริหารด้วยสั่งการมา สวยงามตั้งแต่พิธีเปิดจนพิธีปิด ถ้าอยากเห็นฟันพูดคำว่าเป๊ปซี่ จะเห็นฟันหรือ14สวยงามนะครับพร้อมเพรียง ทีมเวิร์คขั้นเทพ สนามฟุตบอลเขาจะมีรางวัล MVP ผู้เล่นทรงคุณค่า แต่กองเชียร์ โรงเรียนที่ผมจะประกาศก็คือกองเชียร์ทรงคุณค่า นะทั้งอัฒจันทร์ ร่วมเปล่งเสียงเชียร์ไม่แพ้กันเพราะฉะนั้น นะไม่ใช่เพียงคนใดคนหนึ่ง MVP เสียงเชียร์ ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนสอนทิพย์วิจิตรปัญญา นี่ เพราะว่าช่วยกันตะโกนร้องเพลง ไอ้นางอยู่ตัวเล็กมาข้างนี้ไอ้สองอันนี้ก็ต้องสอง ดูกล้องดูกล้อง เพื่อความสวยงามยิ้มสวยๆเห็นฟัน action น่ดูทางโน้นอย่าดูครู ครูไม่ใช่กล้อง <laughs> หลอกไปหมด มาตั้งอัฒจันทร์พร้อมเพรียงก่อนเพื่อน นะสวยงามตั้งแต่ปีที่แล้วจนข้ามปี นะผู้จุดประกายกองเชียร์ได้แก่กองเชียร์จากเทศบาลเมืองประโคนชัย นะความพร้อมเพรียง อัฒจันทร์พร้อมก่อนเพื่อนอื่นเขา มีคนบอกว่ามาตั้ง2 รถ6 ล้อ เทศบาลเมืองประโคนชัย กองเชียร์ประเภท ยอดมนุษย์กองเชียร์ โอ้ยอยากเห็นยอดมนุษย์เป็นยังไง ยอดมนุษย์กองเชียร์ ตาจ่ายเกมครั้งที่ 11 ได้แก่กองเชียร์จากโรงเรียนบ้านหนองม่วง โอ้ ยอดมนุษย์ นะ ไม่รู้ใครเก่งกว่าใครไม่รู้ เต้นไปก็เสียวไปมั้งกลัวตก <laughs> ยิ้มหน่อยคุณหนูเห็นฟันด้วยค่ะ ประเภทต่อไป นะกองเชียร์สร้างสรรค์ กองเชียร์สร้างสรรค์ มีหลายอย่างให้ได้ชมได้เห็น ได้แก่กองเชียร์จากโรงเรียนวัดแจ้ง มา เราชนะเลิศอันนี้แหละไปฉลอง กีฬาเราไม่เอา เรามีส่วนร่วม นี่แหละถ้วยนี้เดี๋ยวเป็นถ้วยที่เราภาคภูมิใจ กองเชียร์สร้างสรรค์ นี่ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ป้ายโรงเรียนวัดแจ้งชูสูงๆนะ ชูสูงๆ ถ่ายนานๆใช้ให้เวลา5 นาทีในการถ่ายรูป แต่พอเชิญนะครับ มีเหลืออีกไหมรางวัลถ้ามีรีบบอก น่าจะหมด ก็พิเศษกับเพื่อนเขา แต่อันอื่นไม่ค่อยได้ถ่ายกับเขาถ่ายอันนี้แหละนานหน่อยชดเชย ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมไปตากแดดต่อ